Dek66 ถ้าน้องสามารถตอบคำถามข้อนี้ได้เนี่ย ก็จะมีโอกาสที่น้องทำข้อสอบรูปแบบ Vocab ได้ง่ายๆล่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าตอบได้ไหม ข้อนี้มาจากข้อสอบจริงนะ Changes in the job market are inevitable as new technologies completely transform the economy. ข้อนี้เขาจะถามว่าคำว่า inevitable เนี่ยสามารถแทนที่ด้วย choice ไหนได้บ้าง เดี๋ยวพี่จะให้เวลาน้องคิดแป๊บนึงนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน choice แรก unlikely ก็คือไม่น่าจะเป็นไปได้ อันที่ 2 necessary คือจำเป็น อันที่ 3 certain คือแน่นอน อันที่ 4 optional คือซึ่งเป็นทางเลือก แล้วก็อันที่ 5 inflexible ก็คือไม่ยืดหยุ่น น้องตอบข้อไหนกัน คำว่า inevitable เนี่ยมันแปลว่าซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้นะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ choice ที่ 3 certain แน่นอน ถ้าเราพูดถึงอะไรที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่แน่นอนถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าน้องเอา choice นี้ไปใส่เนี่ย ความหมายก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงในตลาดการงานเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ inevitable เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ หรือว่าเป็นเรื่องที่ certain เป็นเรื่องที่แน่นอนนะ เพราะว่ามันมีเทคโนโลยีเนี่ย มันมา transform มาเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจของเรา ถ้าตอบถูกเก่งมากๆเลย แล้วน้องๆอย่าลืมกดติดตามพี่ด้วยนะ เดี๋ยวพี่จะเอาข้อสอบที่เจอบ่อยๆมาให้น้องดู